น้องเราดีใจไหมคะที่พระเจ้าหวงแหนในชีวิตของเราบอกคนข้างๆบอกว่าพระเจ้าหวงแหนท่าน และในโอกาสนี้เป็นอีกหนึ่งความชื่นชมยินดีที่อยู่ท่ามกลางครอบครัวของเรานะคะ นั่นก็คือมีหนึ่งครอบครัวที่ปรารถนาจะให้พระเจ้าทรงดูแลบุตรของตนนะคะ ซึ่งในโอกาสนี้เป็นพิธีถวายบุตรนะคะ พระเจ้าทรงเป็น ความรัก และพระองค์ทรงรักเราทุกคน และในคริสตจักรของเราก็มีความหลากหลายของกลุ่ม และหนึ่งในนั้นก็มีเด็กๆ ที่เขาเองก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรานะคะ และพระเจ้าก็ปรารถนาที่จะประทานพระพรและการดูแลเด็กๆทุกคนด้วยเช่นเดียวกัน พระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้บิดามารดานั้นได้นำบุตรของตนเองนะคะ ได้ถวายแด่พระเจ้า เพื่อเป็นการแสดงออกถึงการที่ปรารถนาที่จะให้พระเจ้าทรงดูแลบุตรของตนจนเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่นางสามารถที่จะตัดสินใจติดตามพระเจ้าด้วยตัวของเขาเอง และวันนี้มีคุณแม่และก็คุณพ่อสองท่าน มีคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองท่านปรารถนาที่จะถวายบุตรแด่พระเจ้า ณ เวลานี้เราขอเรียนเชิญคุณโทชิอากิ และคุณชลดาอาลาอินะคะ พร้อมกับบุตรชายเด็กชายศิลาอาลาอินะคะ ได้ขึ้นบนเวทีนะคะ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ประกาศิตสัมมาเจตผู้นำคริสตจักรชีวิตสุขสันต์เป็นผู้ประกอบพิธีค่ะ
หรือยังครับ ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับในคริสตจักรเป็นเด็กคนแรก ชีวิตสุขสันต์นะครับ ที่ ถวายตัวนะครับ พิธีถวายบุตรนี้เป็น เรื่องของการที่เราจะขอพระพรจากพระเจ้าในการที่ปกป้องดูแลเด็กน้อย เพื่อที่เขาเติบโตเขาจะอยู่ในทางของพระเจ้าและสามารถตัดสินใจด้วยตนเองว่าเขาจะเป็น บุตรของพระเจ้า เรา จะทำพิธีนี้โดยการที่เรานั้น จะให้เด็กได้รับการปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้าไม่ได้หมายว่าให้เขาเป็นคริสเตียน เขาต้องโตขึ้นซะก่อนแล้วตัดสินใจด้วยตัวเอง แล้วก็ในพิธีนี้ก็จะเป็นการที่ จะเป็นการย้ำเตือนผู้ปกครองคือบิดามารดาที่จะดูแลเด็กอย่างดี นำเข้าในการอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์นมัสการพระเจ้าและพามาโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ เพื่อเขาจะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้านะครับในโอกาสนี้ก็จะมีพี่น้องของเราสองสามคนนะครับที่อยากจะ อ่านพระคัมภีร์นะครับให้กับ เด็กน้อยนะครับให้ให้กับบุตรของพระเจ้านะครับที่เราจะมอบให้ในวันนี้นะครับ
ค่ะและในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญคุณประภาสเกียรติวิรวัฒนา คุณสลาสลารัตน์ นวเกียรติกรและก็อาจารย์วิไลพฤกษาวัดพันทวีนะคะได้มีโอกาสกล่าวพระคำของพระเจ้าเพื่อเป็นการอวยพรบุตรและหนุนน้ำใจบิดามารดาค่ะ
ครับก็หวังว่าในพิธีนี้จะมีการบันทึกเทปนะครับอัดเสียงไว้เพราะว่า สิ่งนี้จะเอาไว้ให้กับเด็กในตอนที่เขาโตเติบโตขึ้นนะครับ
อยากจะแบ่งปันนิดนึงนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับมิสกีนะครับที่ตั้งแต่ มาสู่โลกนี้นะครับก็ให้ความร่วมมือกับกลุ่มปาร์ตี้เราอย่างดีนะครับ ทุกวันพุธเนี่ยเขาจะนอนนะครับก็คือตั้งแต่เริ่มจนถึงจบเลยนะครับก็คือทุกสัปดาห์เลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี้ก็เริ่มเริ่มให้เราอุ้มแล้วนะครับจนปวดแขนกันไปหลายๆคนนะครับแล้วก็สามารถไม่งอแงเลยนะครับไม่งอแงเลยแล้วก็เป็นคนที่ ให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับในการในการรับใช้พระเจ้านะครับเหมือนกับพ่อแม่เขาด้วยนะครับก็หนุนน้ำใจนะครับอยากให้มิสกีเติบโตขึ้นเหมือนกับ เหมือนกับกษัตริย์ดาวิดนะครับกษัตริย์ดาวิดเป็นบุคคลในพระคัมภีร์ที่น่าเป็นที่น่าเอาอย่างอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและการอยู่ในพระนิเวศซึ่งเชื่อว่ามิสกิก็จะเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงแล้วก็เป็นคนที่ใกล้ชิดพระเจ้าได้เช่นเดียวกันอยากจะฝากข้อพระคัมภีร์นะครับ อ่านะครับในพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบสามนะครับทั้งบทนะครับ ความจริงก็พยายามจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับแต่ว่าไม่ทันนะครับ แต่นี่เป็นถ้อยคำของกษัตริย์ดาวิดนะครับซึ่งเชื่อว่าน่าจะ เอาอย่างด้วยนะครับมิสกินะครับ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมันคันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปและข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
มิสกิซัง ขอมอบพระคัมภีร์ให้มิสกินะคะในสุภาษิตบทที่สามข้อหนึ่งถึงหกนะคะบุตรชายของเราเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของเราแต่ให้ใจของเจ้ารักษาบัญญัติของเราเพราะสิ่งเหล่านี้จะให้วันเดือนปีชีวิตยืนยาวและอำนวยความสุขสมบูรณ์แก่เจ้าอย่าให้ความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ทอดทิ้งเจ้าจงผูกพัดจงผูกมันไว้ที่คอของเจ้าจงเขียนมันไว้ที่แผ่นจารึกแห่งหัวใจของเจ้าดังนั้นเจ้าจงหาความพอใจและชื่อเสียงดีในสายพระเนตรพระเจ้าในสายตามนุษย์จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่นก็ขอพระเจ้าอวยพรมิสกิให้ดำเนินชีวิตให้เติบโตในทางของพระเจ้าตลอดไปนะมิสกิซัง
ค่ะ สำหรับน้องมิสกินะคะ เห็นตั้งใจฟังมากเลย เชื่อว่า <laughs> จะเติบโตขึ้นด้วยพระวจนะพระเจ้านะคะ บุตรชายของเราเอ๋ย ถ้าเจ้ารับคำของเราและสะสมคำบัญชาของเราไว้กับเจ้า กระทำหูของเจ้าให้ผึ่งเพื่อรับปัญญา และเอียงใจของเจ้าเข้าหาความเข้าใจ เออ ถ้าเจ้า ร้องหาความรอบรู้และเปล่งเสียงของเจ้าหาความเข้าใจ ถ้าเจ้าแสวงปัญญาดุจหาเงิน และเสาะหาปัญญาอย่างหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ นั่นแหละเจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้า และพบความรู้ของพระเจ้า เพราะพระเจ้าประทานปัญญาความรู้และความเข้าใจมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ พระเจ้าอวยพรนะคะ
ในการถวายบุตรก็อยากจะ ทำความเข้าใจกับบิดามารดานะครับ เรื่องของการถวายบุตรนี่เป็นเรื่องของการแสดงออกถึงท่าทีภายในของเราว่าเรามีความไว้วางใจในพระเจ้าอยากเห็นบุตรของเรานั้นดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าจึงมอบถวายให้แก่พระเจ้า ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบสองข้อสิบสอง ที่เป็นเรื่องของอิสอัค ที่มีบุตรอยู่เพียงคนเดียว แล้วเขานั้นได้แสดงท่าทีถึงความไว้วางใจ เชื่อมั่นในพระเจ้าถึงที่สุดที่เป็นแบบอย่างที่เราก็รู้กันดีนะครับนั่นคือท่าทีในใจของบิดามารดาที่มีต่อบุตรที่ไว้วางใจที่จะมอบ บุตรนี้ให้กับพระเจ้าให้เขาเติบโตในทางของพระเจ้าข้าพเจ้าเลยอยากเรียนถามว่า ยินดีที่จะให้บุตรนี้ได้รับการเลี้ยงดูในทางของพระเจ้าตลอดไปไหมครับสัญญาไหมครับ
สัญญาครับ
สัญญานะครับ อีกประการหนึ่งก็คือว่า ยินดีที่จะดูแลลูก ในทางของพระเจ้าโดยการสอนให้เขาเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า เด็กแม้ตัวน้อย แต่ข้าพเจ้าเชื่อว่าถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เขาฟังเป็นประจำเขาจะมีความเข้าใจ อธิษฐานพระเจ้าปกป้องคุ้มครองเขาให้เขาเรียนรู้เรื่องการอธิษฐานก่อนดื่มนมอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าก่อนลูก อันนี้เป็นต้นนะครับและยินดีที่จะพาเข้ามาคริสตจักรทุกสัปดาห์นะครับสัญญาไหมครับ
สัญญาครับ
สัญญานะครับสัญญาฉะนั้นการถวายบุตรไม่ได้เป็นการแสดงว่าให้บุตรนั้นเป็นคริสเตียนนะครับ จนกว่าเขาจะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าแต่เราได้มอบเขาไว้ให้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเพื่อที่เขานั้น จะดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองดูแลเขาข้าพเจ้าใช้เวลานี้ในการอธิษฐานเผื่อนะครับมอบบุตรให้กับพระเจ้านะครับ เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าเราสรรเสริญพระองค์พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และเราเชื่อวางใจในพระองค์ บัดนี้ในฐานะที่ข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์เจ้า ขอมอบถวายเด็กน้อยนี้ไว้ในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอให้พระเจ้าทรงโปรดให้ เด็กในชีวิตในเยาว์วัยนี้ได้รับการชุบเลี้ยงให้เจริญเติบโตขึ้นในพระคุณความรักของพระเจ้า ให้เด็กน้อยนี้เติบโตอยู่ในคริสตจักรท่ามกลางเสียงนมัสการสรรเสริญเสียงคำเทศนาพระคำของพระเจ้าเขาจะเติบโตขึ้น ในทางของที่บิดามารดาเขาได้ช่วยช่วยดูแลขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาปกป้องพิทักษ์รักษาเขาไว้จากความชั่วร้ายทั้งสิ้นไม่มีสิทธิ์มีส่วนในเด็กคนนี้ขอทรงโปรดรักษาเขาไว้จนกว่าวันหนึ่งที่เขาจะจำเริญขึ้นมารู้จักพระเจ้าเป็นส่วนตัว ต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นผู้ช่วยให้รอดขอพระเจ้าประทานสติปัญญาความเข้าใจกำลัง ขอพระองค์ทรงโปรดให้สุขภาพร่างกายเขาเข้มแข็งตลอดไปขอพระเจ้าเขามีชีวิตจำเริญขึ้นในทางของพระเจ้าอธิษฐานขอพระคุณความรักของพระองค์นี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ก็เป็นการ ว่าไงครับ เป็นบุตรพระเจ้าแล้วนะ มาหน่อยดิฮาเลลูยา ครับ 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 ให้เราปรบมือให้กับครอบครัวนี้นะครับ ที่มีใจมอบถวายให้กับพระเจ้า
เราปรบมือดังๆให้กับพระเจ้าผ่านครอบครัวอาราอิและก็ท่านอาจารย์ประกาศสิทธิ์สมาเจผู้ประกอบพิธีนะคะ พี่น้องคะเรามีความสุขใช่ไหม